ตอนแรกพี่มาก็ยังงงๆอ่านว่า left อะไร left อะไร
Left อลักค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เป็นการฝากและรับคืนสัมภาระค่ะตรงนี้
เชิญ อืม
คือเครื่องตัวเนี้ยค่ะ จะมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาฝากของ
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็คือเวลาที่ลูกค้าจะฝากของเนี่ยจะต้องใช้บัตรประชาชน หรือใช้พาสปอร์ตในการฝากสินค้า
อืม
นะคะตู้ทุกช่องจะไม่มีกุญแจเลย
อืม
ยกเว้น controller ตัวนี้เป็นตัวควบคุม
อ๋อ
แต่อันนี้จะไม่ อันนี้จะเป็นช่องฝากของไซส์ S M L
อ๋อมี3ไซส์
มีสามไซส์ค่ะ ที่เห็นว่าไม่มีกุญแจเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าทุกอย่างจะเป็น automatic หมดเลย ค่ะ จะต้องทำตามขั้นตอนตู้ถึงจะเปิด
อ๋อ
ส่วนไฟที่เห็นว่ามีสีฟ้าเนี่ย ก็คือว่าเครื่องเนี้ยช่องเนี้ยสามารถฝากได้ไม่มีเป็นช่อง
อา
อันนี้คือตู้เปิดแล้วนะคะ
ที่ว่างอยู่
อ๋อ
ค่ะ จะมีไฟกระพริบ แต่ตู้ที่มีคนฝากแล้วก็จะเป็นไฟดับแบบนี้
อ๋อถ้าอ๋อคือถ้ามีแสงสว่างสีฟ้าคือว่างอยู่
ว่างอยู่ค่ะ ลูกค้าสามารถฝากได้
อ๋อถ้าเต็มก็คือไม่มีแสง
มีตู้ 6
ใช่ค่ะถ้ามีการฝากแจกจะเป็นสีดับไปเลยตรงนี้ค่ะ
ตู้5 ก็
ส่วนเวลาที่เรา
ครับ
register เข้ามาฝากของอะค่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีการจ่ายค่ามัดจำเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้รับ QR code ที่สร้างขึ้นมา
อืมดี
และสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเวลามารับของคืน ตัวนี้ก็คือจะมีเครื่องสแกน ตรงนี้พอสแกนปุ๊บ
ถ้าจะรับคืนก็เอา QR code มาเดินมาเลย
แล้วก็
ถ้าจะรับของคืน
อารับของคืน
ก็ รับคืนปุ๊บ
รับคืนค่ะ
อ๋อกดรับคืน
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติ QR code มันจะ fix ไว้เลยว่าช่องไหนเป็นช่องไหนครับมันจะมีโชว์
อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียว
S1 ก็คืออันเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เอามาสแกนอันเนี้ยครับ ปุ๊บ มันก็จะให้จ่ายเงิน
อันนี้ให้จ่ายค่าบริการ
อันนี้คือใช้ไปชั่วโมงหนึ่ง15
อ๋อ
บาท
คือหมายถึงว่าเรามาฝากเรายังไม่เสียตังค์
ฝากจะเสียค่ามัดจำค่ะ
ก็เสียค่ามัดจำ
อ๋อเสียมัดจำ
ใช่ แล้วแต่ไซส์จะค่ามัดจำจะต่างแตกต่างกันไป
พอ อันนี้จ่ายค่าบริการชั่วโมงหนึ่ง15 บาทครับตู้เล็กก็
พอจ่ายค่าบริการปุ๊บ
ใส่ไปปุ๊บ
จะได้รับ
นี่คือ
ประตูจะเปิดแล้วเอาสินค้าคืน
เงินที่จะทอนมาให้เราก็คือค่ามัดจำ20กับเงินทอน
ครับ
กับเงินทอนมัดจำจะได้คืนตอนที่มารับสินค้า
5 บาทแล้วก็กดยืนยัน เปิดปุ๊บแล้วก็เอาสินค้าไป เอาเสร็จแล้วก็ต้องปิดให้สนิท
ค่ะ พอปิดปุ๊บช่องนี้ว่างแล้วเขาก็จะเป็นไฟสีฟ้า
เงินทอน
อ๋อเออดีนะเพราะบางคนเอาของไม่ยอมปิดตู้
ใช่ครับเพื่อแก้ปัญหาตรง
เสียหายน่าดูเลย
นี่แหละค่ะต้องพยายาม
นี้ไป
เออ
ต้องเลยต้องเก็บมัดจำ
เอาเงินมาออกทีหลัง
ใช่ค่ะ
เออนี่แหละต้อง behavior คนไทยนะ ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะถ้า
เออเอ้ยนี่ไอเดียเมืองนอกไหม หรือมันมีแล้ว
จริงๆจริงๆเราก็
นี้ก็
ศึกษาจากหลายๆประเทศอะค่ะแล้วเราก็มา adapt แล้วเราอยากจะได้ให้มันเป็นแบบไหนให้มันเข้ากับคนไทยแล้วเราก็พยายามออกแบบออกมาเป็นแบบนี้
เออ อ๋อต้องผมเชื่อว่ามันต้องแข็งแรงสุดๆอ่ะกันแงะกันอะไรป่ะใช่ประมาณ
ครับ
ใช่ค่ะ
นั้นไหม
แข็งแรงแข็งแรง
กันได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีที่ให้ดึงด้วยซ้ำอะค่ะ
เออ อ๋อ
เหล็ก
ใช่ค่ะ
หนาประมาณ4 มิลนะครับเหล็ก
แล้วตัวสีเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นสีที่ทำรถยนต์ แล้วก็ในส่วนของสายไฟเนี่ยก็จะเป็นสายไฟ low smoke ไม่นำไฟทั้งตู้เลยไม่นำไฟ
สายไฟอืม
ใช่ค่ะ เป็นแบบ low smoke คือจริงๆแล้วเนี่ย พวกเนี้ยคือจะไม่นำไฟแล้วก็ไม่ติดไฟไม่ลามไฟนั่นเองค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เออระบบก็ดีนะ
สติ๊กเกอร์ที่ติดก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ 3M แบบกันไฟเหมือนกันค่ะกันลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่า how to นี่มันจะ step มันจะเยอะเหมือนกันเนาะเท่าที่ดู
จะมีข้างบนเป็นฝาข้างล่างเป็นรับคืนนะคะ
อ๋อ ก็ทำ
แต่จริงๆแล้ว
6ขั้นตอน
ใช่เป็นขั้นตอนเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ
ครับผม
ครับ
ถึงขั้นตอนว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้ process นิดนึงค่ะ
เพราะว่าตอนเอาของออกมันจำเป็นต้องปิดก่อนเราให้เงิน
อืม
ใช่คือต้องบอก
เพราะว่า
อืมนั่นแหละ
เขาด้วย
ระบบจะทำงานไม่ได้ถ้าไม่ปิดใช่ไหมครับ
นั่นแหละสำคัญเลยโอ้โฮคนไม่ปิด ไม่ปิดปุ๊บคนก็ยัดของเข้าไปอีกได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมใช่ๆๆอืม Good idea
แล้วก็ในส่วนของการทำ
แล้วเออๆๆเออจริง
สถิติหรือว่าทำข้อมูลทางการตลาดนะคะ
อะไรอะ
ของเราเนี่ยจะมีเป็นรายละเอียด บอกเลยว่าจะมี dashboard เดี๋ยวรบกวนนะคะไม่ใช่
อ๋อ
คือจะมีบอกว่าสถานะของเครื่องแต่ละเครื่องณชั่วโมงนี้คือมันจะออนไลน์ตลอดนะคะณชั่วโมงนี้ขายแต่ละสาขาขายไปแล้วเท่าไหร่
อ๋อ ครับ อ๋อ real time เหรอ อ๋อ
real time ค่ะสามารถดูกล้องวงจรปิดได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้คือด้วยความที่พื้นที่จำกัดก็เลยไม่ได้ติด
แต่ว่าไอ้โมเดลของเรานี่คือไซซ์อย่างงี้เลยเปล่าครับ
จะเป็นไซส์ไม่มาตรฐานนะคะไซส์ S แถวนั้นนะคะจะมี2อันไซส์
อ๋อ
M 2อันไซส์ L 2อันแล้วก็ controller ต่างหาก
ไซซ์ L 2อันอ๋อแต่อันนี้คือเล็กกว่าใช่ไหมครับจริงๆต้องใหญ่กว่านี้เพราะ L มันอ๋อ L 2อันคือนี้เหรอ
จริงๆต้องเพิ่มแถวกว่านี้
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดรวมตรงเนี้ย7 แถว
อืมเพราะเราจะเสียบล็อกนี้ไปใช่ไหมเป็นบล็อก
ไม่เสียไม่เสียค่ะต่างหากใช่ค่ะอันนี้ทั้งหมดจะมี 7แถวแถว
ไม่เสียเหรอ อ๋อ
เราต้องมา
อย่างเงี้ยค่ะแนวตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัว controller เนี่ยคือเขาจะเป็นตัวควบคุมทุกตัวเลยใน6ตัวที่จะมาตั้งเพิ่มแต่ด้วยความที่พื้นที่จำกัดก็เลยตั้งได้เท่านี้ค่ะ
อืม อืม
ตรงนี้ก็คือจะมีการทอนเงินรับเงินทอนเงินรับบัตรธนบัตรได้ทุกถึงแบงค์เลยเหรียญด้วย
<chuckles> อื
ค่ะ
ม
เองมันเองเลย
แต่เวลาทอนเนี่ยจะทอน2 รองรับได้10ภาษา
อ๋อ G9 ได้ด้วยเออดีๆๆเนาะ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนภาษาหน้าไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องกลับแบ็กกลับไปหน้าแรก
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนรับก็ได้ มันต้องเปลี่ยนตอนหน้าแรกครับ
ฮะต้องเปลี่ยนตอนหน้าแรก
ไม่
ตอน
อ๋อไม่ต้อง
ต้องค่ะ
หน้าที่ยังไม่หน้าที่เรายังไม่ได้กดเข้ามาฝาก
อันนี้ลองเปลี่ยนเป็นจีน
อันนี้เดี๋ยวใส่ไปก่อนมันต้องเปลี่ยนตอนหน้าที่เรายังไม่ได้ฝากเลย
ตรงกลาง
อ๋อหน้าที่ยังไม่ฝาก
เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลย
ฮะ
เปลี่ยนได้เลยครับ
นี่ไงลองกดดูเปลี่ยนได้เลย
ได้เลย
เราไปแล้วทำไม มันจะรวม เราไปเสร็จก่อนเลยเสร็จแล้ว
เดี๋ยวลองใหม่
เอาละผมดูเลย
จริงๆเราออกแบบมาให้เข้าใจง่ายใช้งานง่ายด้วยนะ
เนี่ยภาษา มี
อืมๆ
มีแค่ฝากกับรับคืนแต่ว่ามันต้องเป็น
ญี่ปุ่น
step
มีญี่ปุ่น
อื มๆๆ
มี
เนี่ยค่ะสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ต้อง
อังกฤษ
อืม
back กลับ
เข้าไปในหน้าฝากก็เป็นภาษาอังกฤษ
ถ้าสนใจก็คือลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรพร้อม
อันนี้หมายถึงว่าอะไรครับคือขายตู้แบบนี้หรือว่าขายโมเดลธุรกิจเลย
ขายเป็นแฟรนไชส์เป็นโมเดลธุรกิจ
ได้เก็บค้างไว้ได้นี่ถ้าจะฝากของ
เออไอ้ตู้ไปเลย
ที่สองสองตู้
อ๋อไอ้ตู้นี้ไปเลยเออ แล้วกลุ่มเป้าหมายนี่มันจะประมาณไหนเป็น
เป้าหมายหลักๆเลยของเราก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อ๋อ
ซึ่งเราก็พยายามจะติดต่อทางสนามบินแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าตอนนี้เราก็มีติดตั้งแล้วที่แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงครับ
อ๋อมีติดไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็อีกที่หนึ่งในเดือนนี้ครับก็จะเป็นที่ศูนย์สิริกิติ์
อืม อืมอันนั้นก็เหมาะนะ
อันนั้นก็จะเป็นเหล่า คนที่ไปร่วมงานร่วมอีเวนต์
เอออันนั้นเหมาะนะศูนย์สิริกิติ์
ใช่ครับไปสัมมนาอะไรเงี้ยอาจจะฝากของหรือว่า
เป็นไซซ์เท่านี้เหรอครับหรือว่า
เป็น ไซส์เราก็จะเน้นเป็นไซส์เล็กมากกว่าแต่ถ้าเป็นตามแอร์พอร์ตลิงก์ก็จะเป็นเน้นไซส์ใหญ่เพราะว่า
อ๋อ
ศูนย์เศรษฐกิจก็คือจะเป็นไซส์บล็อกนี้เลย
อ๋อไซซ์นี้
ตามนี้เลยครับใช่ครับ
อันนี้คือเอาของศูนย์เศรษฐกิจมาค่ะ
อ๋อ นี่ก็ศูนย์สิริกิติ์เหรออืม
ใช่ครับ
คนไปงานสัปดาห์หนังสือนี่ จะใส่ไม่พอ
มันมีอ๋อ
<laughs> อ๋อเพราะมันโอ้โฮมันรถเข็นกันทุกคนเลยอะใช่ไหม
เยอะมากเยอะมาก
เออวันนั้นมันจะใส่ไม่พอแต่
แต่ก็มีโอกาสที่ลูกค้าที่เขาจะแบบส่วนใหญ่ก็จะมีผู้คนที่ขับรถมาด้วยอะค่ะ
ก็ดี อ๋อ
เขาอาจจะไปเก็บของไว้ในรถก็ได้อะเราก็ support สำหรับลูกค้าที่แบบเดินทางมาจากทำงานและอยากจะแวะมาเลือกซื้อ
น่าจะเหมาะกับนักท่องเที่ยวอะไรด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ อืมโอเคด้วย
เนี่ยเราก็พยายามเจาะตามแหล่งรถไฟฟ้าซึ่งในส่วนของ BTS MRT เอยเนี่ยก็ยังไม่ให้ตั้งไว้บนนั้น
ครับ ไม่ให้ตั้งเหรอเขาไม่ให้ตั้ง
ไม่ให้ตั้งใช่เขา concern เรื่องความปลอดภัย
อืม อ๋อวัตถุระเบิดอะไรมาเก็บไว้เออแล้วมัน
ซึ่งเราก็ ใช่ใช่ครับ
detect ได้ไหม
ของเรา detect ไม่ได้ครับมันไม่มีเครื่องอะไรที่สามารถ detect
เรา support ได้แค่ว่าเราใช้สแกน QR code กับไอ้สแกนไอ้ตัวบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตเป็นตัว
พาสปอร์ตเราสามารถดูข้อมูลได้ว่าใครฝาก
ยืนยันตัวตนของผู้ฝาก
มันก็น้อยน้อยเกินไปสำหรับที่เขาเนาะเพราะเขาอาจจะบอกว่ามัน
แต่ว่าจริงๆอะบางทีเราก็รู้สึกว่า
เหรอ
สถานีเขาก็มีที่สแกนก่อนที่จะเข้าไปแล้วแต่เขาก็ยังไม่โอเคอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อสถานีมันก็ protect ระดับหนึ่งแล้วกว่าจะเข้ามาตรงนี้เหรออ๋อเขาอาจจะไม่
ใช่ครับ
เขาอาจจะยังไม่
เออนั่นมันก็น่าคิดนะถ้าเกิดในแง่ความมั่นคงนะเรื่องแบบเฮ้ยระเบิดเข้าอะไรเงี้ยนะ
เขา ใช่ใช่ ใช่
เว้นแต่ว่าเฮ้ยมันล็อกเกอร์มันป้องกันระเบิด
ก็
ได้อะไรแรงระเบิดอะไรเงี้ยมันก็ยัง
ในใช่รับแรงระเบิดได้ครับเพราะว่าเราใช้เหล็กหนา2มิลเลย
เหรอ เหรอ
เราสามารถรับแรงน้ำหนักได้ประมาณ100กิโลก็ถือว่า
อืม
ถ้าลูกระเบิดทั่วไปอย่างเงี้ยที่แบบเราจับไม่ได้อย่างเงี้ย
อา ครับ
มันรับได้อยู่แล้วแต่ถ้าแบบมาเป็น C4 ใหญ่อย่างเงี้ยยังไงตำรวจเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้วครับ
อ๋อ เฮ้ยก่อนเข้า MRT เขามีสแกนไอ้พวก
มีใช่ครับเขามี
วัตถุระเบิดเปล่าเขามีเหรอ
ถูกต้องครับ แต่เขาก็ยังไม่
สถานีค่ะ
อ๋อ
ให้ลงเราก็เลยพยายามหา network สร้าง network ก่อน หาผู้ที่สามารถร่วมไปกับเราได้อะครับ
อืม อื
สร้าง network อะก็ระดับอีกในอนาคตก็สามารถอาจจะไปคุยกับทางนั้นได้แล้ว
ม อืม
อีก project หนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือในส่วนของ
ครับ อันนี้ฝากอธิบายไอ้ค่าเออๆเนี่ยคือหมายถึงว่า
อ๋อ
ไอ้รูปแบบเนี้ย มันมีทั่วโลก
ใช่ครับมีก็
แล้ว
จากรูปทั่วโลก
แล้วเล็บอารักษ์นี่เป็นไงถูกหรือแพงกว่าเขาหรือว่าไง
แต่ว่า ก็ในส่วนของราคาทั่วโลกใช่ไหมครับก็จะมีแล้วแต่บางอย่างยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบไซซ์เดียวเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ one size
อย่าง one size อย่างปารีสมีเล็กมีใหญ่
เข้าไปหยอดเลย
แต่ว่าวิธีการคิดราคาเขาอะครับส่วนใหญ่แล้วจะคิดทีเดียวเลยสมมุติว่า
อ๋อเหมาจ่าย
เหมาจ่าย1วัน400บาทเลย600บาท
อา
แต่ของเราก็จะคิดแบ่งเป็นไซซ์ด้วยแบ่งเป็นรายชั่วโมงด้วย
เฮ้ยของเราคล้ายๆ ญี่ปุ่นเกาหลีเหรอครับ
ไทเป อ๋อญี่ปุ่นเกาหลีจะเป็นทั้งวันเหมือนกันเหมาจ่าย
ก็เหมาจ่ายแต่ว่าเขามี 3ไซซ์
สามไซซ์
อ๋อ
จะเป็นโมเดลจากญี่ปุ่นเกาหลีนะครับที่เราเอามา แต่ว่าการราคาครับเราก็พยายามปรับเปลี่ยนให้กับเหมาะสมกับคนไทยด้วยอะครับก็เลยพยายามแบ่งเป็นหลายชั่วโมง
อ๋อเขาใช้คำว่า City Locker
อันนี้ถ้าที่ฝรั่งเศสอะครับมันเป็น City Locker
มันก็สื่อแบบชัดๆดีเนาะอ๋อนี่แบรนด์นี้ใช่ไหม
ของเขานี่จะไปเช่าห้องแถวเลย
อ๋อเป็นห้องแถวเลย
ใช่แล้วก็ไว้ข้างในเลย ซึ่งทางเราก็สามารถทำได้เหมือนกันเราก็พยายามหา
เออ ทำได้ เออๆโอเคนะแบบจุดเหมือนอะไรนะแหล่งท่องเที่ยวพวกอะไรนะเมืองในเมืองอะไรนะอ๋อเยาวราชอะไรเงี้ยเออฝากของฝากไง
ใช่ครับ จุด ใช่ในเมือง ใช่ใช่ครับ เยาวราชหรือว่าขนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไชน่าทาวน์หรือว่าอะไรเงี้ย อ๋อถ้าราคาเราเทียบกับต่างประเทศนี่ถือว่าเป็นไง
ก็ถ้า ยุโรปเราถูกกว่าแน่นอนครับเพราะถ้ายุโรปถ้าดูจาก
240 บาทเริ่มต้นเหรอ
เริ่มต้น 5ชั่วโมงแรกเหมา
เราเริ่มที่อะไร
15บาท 25บาทแล้วก็35บาท
อ๋อ อืม
แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนครบ8ชั่วโมงถ้าเกิน8ชั่วโมงเราไม่คิดแล้วครับเราคิด rate เดียว
โอ้โฮค้างคืนเหรอครับเนี่ย
แต่ถ้าค้างคืนข้ามวันเราจะคิดเป็น rate รายวัน
อ๋อ
ก็คือ rate เท่าเนี้ยครับ
ถ้าลูกค้าฝากแล้วไม่มาเอาเลย
ไม่มาเอาเลยก็ตามกฎ
มันจะเป็นยังไง
ตัวตู้จะแจ้งเตือนเราผู้ควบคุมระบบมันจะสามารถแจ้งเตือนผ่าน
อืม
อินเทอร์เน็ตได้แล้วเราจะมีเป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์
อืม แบบ2 วัน3วันแบบเฮ้ยอ้าวหายไปไหน
ก็ ใช่ เรา
เออ
อันนี้เรากำหนดไว้ว่า7วันถ้าไม่มาเอาแล้ว
โอ้โฮกำหนดนาน <laughs> อุ๊ยแล้ว 6วันจะมีคนจ่ายตังค์เหรอ
นาน ให้ ถ้า7วันเราจะไม่
6 วันนี้กี่บาทเนี่ย
ก็คูณ6ครับ
280คูณ6อะไรเงี้ยเหรออ๋อสองอ๋อโอ้โฮใจดีจังเลยอะ
ใช่ครับ ใจดีใจดีแล้วก็ไปเก็บไว้ที่เราครับ
เพราะว่าพี่ว่า3วันมันก็ผิดสังเกตแล้วนะเนี่ย จะไม่เอามา
แต่ว่ามีนะครับมีเหล่า
อ๋อเหรอ
นักท่องเที่ยวที่แบบไปทริปอย่างเช่นมากรุงเทพแต่ว่าจะไปภูเก็ต5วันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
ครับเขาเพราะเราก็พยายาม research ตามพวก
เออๆๆก็โอเคนะเออโอเคๆพี่ว่า7วันน่าจะโอเค
เว็บไซต์
อืมอะใครสนใจติดต่อนี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรไหนครับเนี่ย
อยู่ด้านหลังค่ะ
อาด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีด้านล่างก็จะมีส่วนที่เป็นเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทร
อ๋อ โอเคอาเดี๋ยวบอกอันนี้ก่อนเท่าไรนะ599,000 บาทต่อชุด
ใช่ครับต่อชุดครับ
ก็คือชุดนี้เลย
ชุดหนึ่งใช่ตามนี้เลยปรับเปลี่ยนไซซ์ได้ครับ ก็ถ้ายิ่งซื้อหลายชุดก็จะลดลงไปเรื่อยๆถือว่าช่วยเราสร้าง
ราคาต่อชุดก็จะลดลง
network ครับ
Left อะลักเอาละครับ เปิดให้กับผู้สนใจติดต่อได้นะครับ600,000ก็ประมาณนี้600,000
ใช่พวกนี้ค่อนข้างเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้าง ไอตัว
600,000ลงทุน600,000คือได้เฉพาะตู้ แต่ถ้าเขามีอาคารพาณิชย์เองอะไรเองเขาไปจัดการเองเราตู้ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ได้
แต่เขาก็ต้องเป็น manage ค่าเช่าอีกใช่ไหม
ใช่
ใช่ต้องดีลค่าเช่า600,000นี้ก็รวมค่าขนส่งและแล้วก็ประกัน1 ปี
ติดต่อเบอร์นี้ ฝ่ายขายเบอร์นี้เรฟลับ .com
ถ้าจะผมรบกวนขอชื่อได้ไหม
ได้ครับได้